สวัสดีครับผมวันนี้กับผม Plern Zone นะครับก็อยู่กันในเกม Pokemon Unite นะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนครับมาดู skill ครับในส่วนของ โอร็อต นะครับโปเกมอนใหม่นะครับโอเคก็เดี๋ยวก่อนจะเริ่มคลิปก็ฝากกด like ตามช่องนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยแล้วกันนะฮะเราเริ่มกันที่โจมตีปกติกันก่อนแล้วกัน Basic Attack นะฮะก็เหมือนเดิมครับ Boost Damage ครั้งที่สามนะฮะแล้วก็มีการฟื้นฟู เอช พี ด้วยนะครับตอนโจมตีนะฮะสำหรับโอร็อตนะครับโจมตีไปได้เลือดเพิ่มไปนะครับสำหรับตรงนี้นะฮะต่อมานะครับผมก็ไปดูในส่วนของ อ่า passive skill กันบ้างนะครับที่เป็นสีเขียวด้านขวานะครับ passive skill ของโอร็อต นะครับก็ อ่ะเขาจะบอกว่าเมื่อนะครับเลือดค่อยๆน้อยลงนะครับอ่าการฟื้นฟูนะครับ เอช พี ก็จะเพิ่มขึ้นเป็นระยะสั้นๆนะครับแล้วก็เวลา cooldown ของท่าต่างๆเนี่ยระหว่างที่เราฟื้นฟู เอช พี เนี่ยก็จะลดลงนะครับผม ก็คือได้ทั้งเลือดเพิ่มแล้วก็ได้ cooldown ที่เร็วขึ้นนะฮะ เรามาดูร่างวิวัฒนาการกันบ้างนะครับสำหรับร่างวิวัฒนาการของโอร็อตก็มีอยู่สองร่างด้วยกันนะฮะร่างแรกนี่คือเป็นอ่าโบคุเล่นะครับเลเวลห้าก็เป็นโอร็อตละประมาณนี้นะ ก็ถือว่าแปลงร่างเปลี่ยนร่างค่อนข้างไวนะครับผมสำหรับโอร็อต เรามาดูท่า move กันบ้าง เลเวลหนึ่งเลเวลสามนะครับก็จะมีท่านะครับท่าแรกเลยนะครับเป็นลูกไฟวิญญาณนะครับ cooldown หกวินาทีนะครับอ่ะเรามาดูความหมายกันนิดนึงนะตอนนี้เป็นภาษาไทยแล้วนะ โอเค ยิงลูกไฟนะครับไปยังทิศทางเป้าหมายที่กำหนดนะครับทำ damage ใส่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับทำให้ตกอยู่ในสภาวะเผาไหม้ด้วยนะครับ ต่อมาเป็นท่าต่อกิ่งนะครับก็คือพุ่งเข้าไปในทิศทางที่เลือกไว้นะครับสร้าง damage กับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามแล้วก็ลดความเร็วด้วยนะครับของศัตรูอ่าลงเป็นระยะเวลาสั้นๆนะครับ ก็ถือว่าโอเคนะ พอเลเวลห้าครับเปลี่ยนเป็นโอร็อตจะได้มาอยู่สองท่าครับมีสาย Wood Hammer นะครับ ก็คือการแกว่งมือทั้งสองข้างโจมตีทางด้านข้างนะครับทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับมาอยู่ตรงกลางนะแล้วก็สร้าง damage ใส่เข้าไปแล้วก็ทำให้ศัตรูติด stun เป็นระยะสั้นๆด้วยนะครับผมแล้วเขาก็บอกว่าอ่าถ้า Wood Hammer เนี่ย ถ้าเกิดเราทำการ ปลดล็อกคือครั้งแรกเราตีโดนเนี่ยครั้งที่สองเราสามารถตีซ้ำได้อีกครั้งหนึ่งนะแต่ถ้าเกิดเราตีครั้งแรกไม่โดนมันก็จะหายไปเลยนะครับสำหรับท่านี้นะยิ่งเลือดน้อยนะครับระยะเวลา stun ครับมันก็จะอยู่นานขึ้นนะครับแล้วก็ทุกๆครั้งที่โจมตีท่านี้ครับเราจะสูญเสียเลือดด้วยแต่ว่าก็ลดลงตามอ่า เกรดเลือดแล้วกันนะครับก็ไม่ได้ลดมากนะเมื่อเราอัปเกรดเป็น Wood Hammer Plus เนี่ยเมื่อเราโจมตีโดนครั้งที่สองเนี่ย damage ของฝ่ายตรงข้ามเนี่ยจะลดลงนะ ต่อมาอีกสายนึงครับเป็นท่าแช่งนะครับท่าแช่งเนี่ยก็จะเป็นการต้องคำสาปนะครับโดยการแลกกับเลือดของเราให้ลดน้อยลงนะแล้วก็ทำให้โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามที่อยู่ใน area สีม่วงเนี่ยโดน damage ต่อเนื่องนะครับผมแล้วก็ความเร็วในการเคลื่อนที่ของศัตรูที่อยู่ใน area เนี่ย ที่โดน damage เราก็จะลดลงนะครับแล้วก็เขาบอกว่ายิ่งเลือดของเราเนี่ยเหลือน้อยเท่าไหร่นะครับความเร็วมันก็จะลดลงมากขึ้นเท่านั้นนะครับทำให้ศัตรูเดินช้าไปเรื่อยๆนะครับผมแล้วก็อีกอย่างนึงครับ พลังเนี้ยท่าแช่งเนี่ยก็จะมีการสะสมเกจด้วยไงเป็นการชาร์จเกจพลังนะเมื่อเราสะสมได้ถึงจุดถึงมันเนี่ยก็คือมันจะมีการ reset cooldown นะครับท่าต่อกิ่งท่า Boost Horn แล้วก็ท่าแบ่งพลังนะครับผมพอเราอัปเกรดเป็นแช่งพัดเนี่ย พื้นที่ครับ area สีม่วงมันจะกว้างขึ้นนะครับผม สำหรับท่าแช่งนะต่อมาเป็นเลเวลเจ็ดนะครับก็ได้อีกท่าหนึ่งนะครับก็จะเป็น Wood Horn นะครับกับแบ่งพลังนะเรามาดูกัน Wood Horn ก่อนแล้วกันสาย Wood Horn นะ Wood Horn เนี่ยจะเป็นการชาร์จไปข้างหน้านะครับสร้าง damage อ่าใส่โปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วก็ทำการดันผลักออกไปนะครับสุดเหวี่ยงนะครับแล้วก็สุดท้ายงัดศัตรูขึ้นนิดนึงนะครับติด stun ด้วยนะครับสร้าง damage ได้อีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก็ตอนที่เรากำลังดันศัตรูไปเนี่ย ตัวเราเองเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับแล้วเขาบอกว่าเลือดเราเนี่ยยิ่งน้อยลงเท่าไหร่นะครับปริมาณการฟื้นฟูของเลือดเราก็จะเพิ่มขึ้นเท่านั้นนะฮะ แล้วก็เมื่อเรา จัดการโจมตีโดยเป้าหมายนะครับผมการโจมตีปกติเนี่ยจะเปลี่ยนเป็นการ boost damage ครั้งที่สามได้เลยนะครับแล้วก็จะทำให้ cooldown เนี่ยสั้นลงนะครับของท่าท่านั้นนะฮะเมื่อเราอัปเกรดเป็น Wood Horn Plus เนี่ยความเร็วในการเคลื่อนที่ของเราก็จะเพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมต่อไปท่าแบ่งพลังนะครับ ถ้าแบ่งพลังเนี่ยก็จะเป็นการที่เราเลือกโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับแล้วทำการเชื่อมต่อกันเนาะมันจะมีเส้นม่วงๆนะฮะก็ เมื่อเราโดน damage นะครับศัตรูก็จะโดน damage ด้วยนะก็เหมือนเราสะท้อนกลับออกไปนะฮะยิ่งเลือดของเราเนี่ยเหลือน้อยมากขึ้นเท่าไหร่นะครับตัวโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามเองนะครับก็จะถูกแบ่ง damage ไปมากขึ้นเท่านั้นนะครับก็ถือว่าเป็นท่าดีนะและกึ่งๆแบบว่า counter attack แหละครับการแบ่ง damage ให้ศัตรูนะ ก็ถือว่าเป็น เหมือนท่าพลังจิตอะนะ ก็รับ damage ของเราไปแล้วกันนะครับผม ต่อมาผมก็เขาบอกว่าถ้าเกิดเราทำการอัปเกรดเนี่ยเป็นแบ่งพลัง plus เนี่ยระยะการเชื่อมต่อของมันจะขาดหายไปเองตามธรรมชาติก็คือมันอาจจะขาดหายนานขึ้นอะไรประมาณนี้นะต่อมาเป็นเลเวลเก้าครับอยู่ใน move นะครับเป็นป่าแห่งความมืด Dark Ghost นะครับผมมันก็จะทำการสร้างป่าต้องคำสาปขึ้นมาแล้วก็ใส่ damage ใส่ศัตรูนะครับอ่าโปเกมอนที่อยู่ใน area เนี่ยก็จะโดนลดความเร็วนะครับระยะสั้นๆด้วยแล้วก็อ่าเมื่อป่ามันยังอยู่เนี่ยการโจมตีของโปเกมอนของเราเนี่ย ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับผมทำให้ damage มันเนี่ยแรงขึ้นแล้วระยะเวลาที่เราอยู่ในวงล้อมป่านะของท่าใน move ของมันนะครับแล้วก็จะได้ส่วนของเอฟเฟกต์โล่ด้วยนะฮะ ก็ถือว่าดีนะครับท่านี้นะฮะสำหรับอ่าอยู่ใน move นะครับป่าต้องคำสาปนะครับผม โอเคก็ท่าโจมตีก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอ่าอุปกรณ์สวมใส่กันบ้างก็ เลือกได้อยู่นะครับประมาณสองแบบนะครับถ้าเกิดว่าเอาแบบไอ้นี่เลยก็จะเป็นอ่า Buddy Barrier นะครับ แล้วก็มี Muscle Band กับ Focus Band นะครับอันนี้จะเพิ่มเลือดนะครับตอนเราใช้อยู่ใน Move ใช่ไหมฮะอันนี้จะเป็นเพิ่มแรงโจมตีนะครับแล้วก็เพิ่มเลือดด้วยแล้วก็เพิ่มความเร็วด้วยนะครับอีกอันนึงเนี่ย Muscle Band เนี่ยสีแดงเนี่ยก็จะเพิ่มเลือดนะครับตอนที่เราอยู่ระหว่างทางเนาะเป็นการฮิวไปในตัว สิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับทุกๆวินาทีไปแล้วเวลาสามวินาทีนะฮะโอเคเดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างสายแรกกันนะครับผม ก็สายแรกนะครับจะเป็น สายทุบแล้วกัน สายค้อนทุบนะ ก็ท่าแรกก่อนเลยเรามาดู basic attack ก่อนนะครับ boost damage ครั้งที่สามนะครับ สำหรับ อ่าท่าแรกนะฮะนี่ครับเป็นการ boost damage ครั้งที่สามเฉยๆ ก็ไม่มีอะไรครับถือว่าท่าธรรมดานะครับ ต่อมาครับผมเป็นท่าลูกไฟวิญญาณดีกว่านี่ครับพอโจมตีใส่ศัตรูก็จะติดเผาไหม้ด้วยนะ อันนี้ก็จะเป็นท่า basic basic นะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรารอดูอีกท่าหนึ่งนะครับโจมตีไปก่อน อีกท่านึงจะเป็นต่อกิ่งนะ ต่อกิ่งเนี่ยจะเป็นท่าที่ลด speed ความเร็วศัตรูด้วยนะครับ อ่ะโจมตีใส่ไปก่อนนะฮะ จัดไปด้วยลูกไฟ เอาหนีเว้ย อ่าอุ้ยมีโดนนะครับอ่ะจะเลจะเลเวลสามนะครับ ปึ๋ง โอเค นี่ครับ damage ครั้งที่สามเรียบร้อยครับต่อกิ่งอ่ะเดี๋ยวเรามาใช้ท่าต่อกิ่งครับปึ้งเอ้าตายซะก่อนนะฮะท่าต่อกิ่งเนี่ยจะเป็นท่าที่โจมตีใส่ศัตรูแล้วก็ศัตรูเนี่ยจะเดินช้าลงนะครับ ปึ้งเห็นไหมมันจะเดินช้าลงนิดนึงนะครับไม่ได้เยอะมากนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตอนที่มันวิวัฒนาการร่างเป็นโอร็อตแล้วดีกว่านะครับเลเวลห้านะแล้วมันก็จะให้เราเลือกสายนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ครับเราจะเลือก อ่าสายทุบก่อนแล้วกันนะฮะเป็นคอนทุบนะ อีกสายหนึ่งค่อยเป็นสายอ่าสาบแช่งวิญญาณนะ นี่ครับอ่าเปลี่ยนร่างนะครับเลือกเป็น Wood Hammer ก่อนนะฮะ นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูท่า Wood Hammer กันนะครับนี่ครับ ท่า Wood Hammer เนี่ยมันจะเป็นการ ทุบค้อนเข้าไปนะกวาดศัตรูต่อให้ศัตรูอยู่ด้านข้างเนี่ยมันก็จะกวาดเข้ามาอยู่ตรงกลางนะแต่ถ้าเกิดเราโจมตีครั้งแรกเนี่ยครั้งที่สองเนี่ยเราสามารถทุบเป็นค้อนเดี่ยวได้นะครับเนี่ย แต่ถ้าเกิดว่าเราโจมตีครั้งแรกไม่โดนเนี่ยมันก็จะรีมันก็จะทำการนับถอยหลัง cooldown ใหม่นะ ก็พยายามตีครั้งแรกให้โดนนะครับและครั้งที่สองคุณจะสามารถตีค้อนอีกหนึ่งอันเข้าไปซ้ำได้ทีนึงโดยที่ไม่ต้องรอ cooldown นะ นี่ครับครั้งที่สองนะครับอ่ะเห็นไหมเราตีได้นะ แล้วก็ศัตรูเนี่ยติด stun ด้วยนะครับ ถือว่าดีนะเป็นท่าที่โจมตีต่อเนื่องดีนะฮะเราอัดด้วย basic attack ไปใช่ไหมครับแล้วก็จัดด้วย Wood Hammer ครับนี่ครับเราได้ท่าใหม่ละ อัพเป็น Wood Horn นะครับเป็นสายทุบทั้งหมดอ่ะดู Wood Horn นี่ครับมันจะไถไปเรื่อยๆแล้วก็งัดขึ้นมานะก็ติด stun ด้วยนะครับ แล้วก็จังหวะที่เราไถเนี่ยมันจะได้เลือดด้วยนะเพิ่มเลือดด้วยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวดังก่อนแล้วกัน สายนี้ก็จะเป็นสาย damage เต็มๆนะฮะ นี่ครับ นี่ครับ Wood ทุบ ทุบ Wood Horn ไถไถไถเพิ่มเลือดแล้วก็ทุบ มาแล้วครับ อืม อืม ทุบ ทุบ สวยนี่ไงเออ ถือว่าดีนะโหดดีอ่ะอยู่ใน move มาแล้วเดี๋ยวเราไปใช้ใน move กันนะฮะเป็นป่าต้องคำสาปอ่ะจัดไปเลยตรงนี้แหละ ปึ๋งโอ้โหเรียบร้อยครับ เนี่ยเราได้โล่เต็มเลยไหม อ่ะโอเค เอ้ยโอ้โห นี่ไถไปเลยครับอืมแล้วก็ทุบแล้วก็ทุบซ้ำครับ ไถทุบทุบนะฮะ อ่ะเดี๋ยวรอก่อนไถ ทุบ ทุบอืมเห็นไหม สายทุบนี่แม่งมันจริงนะ ไปไถ ทุบ อ้าวทุบได้ครั้งเดียวเออทุบได้อีกสองครั้งครับโอเค อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกสายหนึ่งกันบ้างนะครับ เป็นอ่าสายผีบ้างดีกว่าเป็นวิญญาณบ้างสับแช่งนะครับอ่ะอีกสายหนึ่งให้เราอัพนะครับ อันนี้ผมจะอัพเป็นท่าแช่งนะฮะอ่ะเดี๋ยวมาดูท่าแช่งกันใช้ยังไงนะ เราก็กดใช้เลยครับนี่ครับ เลือดเราจะลดลงนะท่านี้แล้วมันก็จะมีหลอดพลังชาร์จสีม่วงข้างบนนะฮะ นี่ครับ ก็ถ้าเกิดศัตรูมันอยู่ในวงล้อมที่เป็นสีม่วงอะครับมันจะโดน damage ต่อเนื่องเลย นี่ครับเห็นไหมแปะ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  เราสามารถกดปึ้งครั้งเดียวมันก็จะระเบิดตุ้มได้เลยนะฮะ เนี่ย โดนฮะโดนชุดเลยไหมปึ้ง อันนี้ก็จะเป็น เหมือนเป็นธาตุผีฮะนี่เห็นไหมโดนเป็นกลุ่มเป็นหมู่นะฮะนี่ครับยิ่งศัตรูอยู่ในวงล้อมไม่เยอะนะครับไอ้ เกจสีม่วงด้านบนที่มันสะสมอ่ะมันก็จะขึ้นได้เร็วนะฮะ มันก็จะ set cooldown ด้วยนะฮะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูอีกท่าหนึ่งเลเวลเจ็ดนะฮะ ก็จะเป็นอีกท่าหนึ่งนะฮะผม เป็นสายนี่ครับแบ่งพลังอ่ะเรามาดูท่าแบ่งพลังกันนะฮะ คือท่าแบ่งพลังเนี่ยกับท่าแช่งเนี่ยมันจะใช้ควบคู่กันนะครับ นี่ครับแบ่งพลังก็คือตอนเนี้ยเนี่ยเห็นไหมศัตรูโดน damage เห็นไหม damage มันสะท้อนกลับเห็นไหมมันโจมตีเรามันก็โดนเห็นไหม ในส่วนของอ่า นี่ครับ B Queen นะครับ เห็นไหมมันโดน damage สะท้อนกลับเห็นไหมถ้าเกิดเราใช้ท่าแบ่งพลัง เห็นไหมฮะตัวโรตอมก็โดน damage สะท้อนกลับเห็นไหมครับ ก็คือเหมือนแบ่งพลังอะ แบ่ง damage โดนเข้าไปนะฮะแล้วเราก็ใช้ท่าแช่งซ้ำอีกนะฮะ อันนี้แบบสาย dark นิดนึงนะฮะ ถ้าใครชอบมันๆโหดๆก็เล่นสายทุบนะฮะ คือโปเกมอนตัวเนี้ยมันจะมี ธาตุผีในตัวด้วยนะครับ มันก็เลยมี skill นะครับเห็นไหม โอ้หนีไปไหนหนีไปไหนโธ่ นี่อย่าแปะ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 อืม นี่ครับก็ประมาณนี้นะสำหรับ การเล่นนะครับโอร็อตกันง่ายๆครับโอเคผมก็ประมาณนี้กันสำหรับคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกด like กด share นะครับกด Subscribe ช่อง Plern Zone นะครับเพื่อเป็นกำลังใจกันนะครับแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆเพื่อใหม่คลิปหน้าผมซิลเกนสวัสดีครับ